ธนบัตรและเงินเหรียญ ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับธนบัตรไทยกันก่อนครับ ธนบัตร 1,000 บาท ธนบัตร 500 บาท ธนบัตร 100 บาท ธนบัตร 50 บาท และธนบัตร 20 บาท ต่อมาเรามาทำความรู้จักกับเงินเหรียญไทยกันครับ เหรียญ 10 บาท เหรียญ 5 บาท เหรียญ 2 บาท เหรียญ 1 บาท เหรียญ 50 สตางค์ และเหรียญ 25 สตางค์ ต่อมา 100 สตางค์เท่ากับ 1 บาท ดังนั้นเหรียญ 50 สตางค์ 2 เหรียญจะเท่ากับ 1 บาท และเหรียญ 25 สตางค์ 4 เหรียญจะเท่ากับ 1 บาท ต่อมาเดี๋ยวเรามาช่วยกันดูว่ามีจำนวนเงินอยู่กี่บาท จะเห็นได้ว่ามีธนบัตร 500 บาท 2 ใบ ธนบัตร 100 บาท 1 ใบ ธนบัตร 20 บาท 3 ใบ เหรียญ 10 บาท 1 เหรียญ เหรียญ 2 บาท 1 เหรียญ และเหรียญ 50 สตางค์ 1 เหรียญ ดังนั้นเราจะได้จำนวนเงินคือ 500 บวก 500 บวก 100 บวก 20 บวก 20 บวก 20 บวก 10 บวก 2 บวก 0.50 ซึ่งเขียนจำนวนเงินโดยใช้จุดได้ดังนี้ครับ ซึ่งจะอ่านว่า 1,172 บาท 50 สตางค์